เออแล้วแบบเวลาไปคุยกับใครเขาก็ขยี้จมูกตลอดเวลาเหมือนเขาเหม็นเราอะนึกออกปะเออใช่ไหมเรื่องกลิ่นอะค่ะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะทุกคนคือตัวเราอะอาจจะไม่ได้กลิ่นแต่ว่าคนรอบข้างได้กลิ่นแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นปากกลิ่นใต้วงแขน จุดซ่อนเร้นกลิ่นลมหายใจเขาได้กลิ่นหมดอะทุกคนแล้วดู reaction ของเขาที่ตอบสนองกลับมาขยี้จมูกพกยาดมมาดมเอาลูกอมแกะมาอมใส่แมสป้องปากพูดบ้างมันเป็นการบอกว่าคู่สนทนามีกลิ่นไม่พึงประสงค์ทำให้ตัวเราเองแหละไม่มั่นใจ โดยเฉพาะเวลาที่ปอประชุมงานเวลาที่ทีมแบบเอาหน้ามาใกล้ๆแบบเนี้ยปอจะแบบอื้อออกแบบเนี้ยมันด้วยความเราไม่มั่นใจเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีกลิ่นตลอดเวลาเริ่มหาวิธีกำจัดมัน วิธีที่ง่ายที่สุดคือการซื้อโรลออนและสเปรย์มากดกลิ่นเอาไว้ แต่พอกลิ่นสเปรย์น้ำหอมบวกกับกลิ่นเหงื่อกลิ่นไม่พึงประสงค์โอ้โหมันตีกันหนักมากแล้วมันน้ำหอมเราอีกนะ ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรเป็นกลิ่นอะไรคือมันรู้สึกไม่โอเคเลย ก็ต้องสรรหาตัวช่วยแล้วแหละ จนมาเจอ Deora ตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด หกสิบ แคปซูลกินได้ สอง เดือน เขามีงานวิจัยและมี paper ที่บอกเลยว่าสารสำคัญ ห้า ชนิดเป็นเกรดพรีเมียมที่เขาใส่ เป็นตัวช่วยดักจับกลิ่นไม่พึงประสงค์ภายในร่างกายของเราเปลี่ยนกลิ่นออกไปลดแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดกลิ่นซึ่งมันดีมากๆนะทุกคนกว่ามันจะมาเจออาหารเสริมแบบนี้ได้อะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะว่าเขาต้องวิจัยกันหนักหน่วงมากจริงๆพอกินมาทั้งหมดตอนนี้จะเข้ากระปุกที่ สอง แล้ว ในกระปุกแรกอะค่ะผลลัพธ์ที่ชัดเลยนะไอ้ต่อมเหงื่อไอ้ใต้วงแขนเนี่ยมันลดน้อยลงมากๆที่จักแร้เหลืองจักแร้เปียกก็คือไม่มีปัญหานี้ก็ไม่มีกลิ่นเปรี้ยวอ่ากลิ่นปากลดลงอย่างเห็นได้ชัดกล้าคุยกับคนคือคนเอาหน้ามาใกล้เราอะแล้วเขาไม่แบบหนีเราก็ไม่หนีอะมันก็ happy แล้วปะอันนี้คือมันดีมากๆใครที่บอกว่าเออเดี๋ยวไปแปรงฟันเอาก็ได้เดี๋ยวฉีดน้ำหอมเอาก็ได้ปอบอกเลยว่ามันก็ได้แค่แป๊บๆค่ะไม่นานค่ะไม่กี่ชั่วโมงมันก็กลับมามีกลิ่นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากกินอาหารเสริมตัวที่มีงานวิจัยสารสกัดที่พรีเมียมจริงๆแล้วก็ได้ผลนะสำหรับคนที่ทดลองมามากมายเลยไม่ใช่แค่ปอคนเดียวเนี่ยให้ลอง Deora ตัวนี้นะตอนนี้เขามีโปรพิเศษนะดูใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะว่ามันขึ้นโปรอะไรบ้างก็เดี๋ยวปอจะเอาไว้ให้นะคะ